วิญญาณแม่ลูกมาหาที่วัดป่าทางภาคเหนือ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณยายเมื่อสิบกว่าปีก่อน เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ตามความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เมื่อครั้งคุณยายได้ตั้งใจจะบวชชีอย่างแน่วแน่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่เป็นวัดโบราณมากตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดป่าแห่งนี้จะมีการจับเฉลยศึกมาไว้ที่นี่และเป็นวัดที่เก็บศพฝังศพผู้คนสมัยโบราณอย่างมากมาย สมัยก่อนมีความเจริญพอควร แต่ด้วยเวลาผ่านไปหลายร้อยปี วัดก็ทรุดโทรมกลายเป็นป่าร้าง และมีหลุมศพอยู่มากมาย กลายเป็นป่าช้าของชาวบ้านแถบนั้นที่ทราบกันดี จนเมื่อไม่กี่สิบปีในช่วงรัตนโกสินทร์ได้มีพระผู้ปฏิบัติท่านหนึ่ง ได้มาบูรณะวัดให้กลับมาเป็นที่ถือศีลและปฏิบัติธรรมอีกครั้ง จนเจริญขึ้นมา จวบจนถึงปัจจุบันมีชื่อเสียงและใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งวัดป่าแห่งนี้อยู่ไม่ไกลมากนักกับบ้านคุณยาย ท่านเลือกที่นี่เพื่อให้ลูกหลานได้ไปเยี่ยมเยือนสะดวกและไม่ลำบาก เพราะคุณยายจะทานอาหารเจ อาหารที่ปรุงเนื้อสัตว์แบบทั่วไปนั้นท่านจะทานไม่ได้ ลูกหลานก็จะนำอาหารเจมาให้ท่านได้สะดวกขึ้น และไม่ห่างไกลมากนัก ด้วยระยะเวลาที่เป็นปีที่ตั้งใจจะถือศีลภาวนา ท่านย่อมพบเจอประสบการณ์มากมายให้เล่าสู่กันฟัง ในช่วงแรกเริ่มที่เข้าไปบวชชีเพื่อปฏิบัติธรรมและถือศีลภาวนา คุณยายก็ได้ห้องพักห้องหนึ่งที่แยกออกมาจากห้องยาวรวม ซึ่งปกติห้องนี้จะว่างอยู่เสมอ เมื่อย้ายเข้าของเข้าห้องพักเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เหมือนกุฏิพระที่เป็นห้องเล็กๆ แยกออกมาอยู่ปฏิบัติ มีเตียงนอนที่จัดเตรียมไว้เพียงหนึ่งเตียง และมีผ้าห่มหมอนมุ้งให้ตามระเบียบของที่วัดป่า ไม่มีเรื่องความสะดวกสบายนัก เพราะทุกคนที่มาจำศีลคือปฏิบัติที่ต้องละซึ่งกิเลสให้ได้ เมื่อนอนคืนคืนแรก ตกดึกช่วงที่กำลังภาวนาเสร็จแล้วก็เข้าสู่การนอนพัก คุณยายก็พบเจอกับหญิงคนหนึ่ง จูงมือลูกมาหาคุณยายที่ในห้องพัก ชอบมานอนและนั่งอยู่ที่เตียงของคุณยายเสมอ มาครั้งแรกก็ไม่ได้พูดคุยอะไร แต่มาแบบให้คุณยายเห็นลางๆ อยู่บ่อยครั้งมาก การปรากฏของเธอนั้นจะมาพร้อมลูกคนหนึ่งตลอด มาหาแล้วก็จะพาลูกออกไปตามถนน ระยะหลังๆมาบ่อยมาก จนกระทั่งคุณยายสงสัยจึงได้พูดคุยกับพระและผู้ปฏิบัติที่เก่าแก่ที่วัดแห่งนี้ แล้วก็พอทราบความว่าผีแม่ลูกที่มาปรากฏกายให้คุณยายเห็นอยู่บ่อยครั้งนั้น ได้เสียชีวิตมานานพอควร แล้วก่อนที่จะทำห้องพักที่ตรงนี้ บริเวณแถบนี้เป็นป่าช้าเก่า ด้วยความเจริญของวัดมีผู้มาปฏิบัติมากขึ้น จึงได้เอาพื้นที่ป่าช้ามาทำอาคารที่พัก ให้ทางฝั่งชีและฝั่งโยมผู้หญิงได้มาพักอาศัย และห้องที่คุณยายอยู่นี้จะว่างอยู่ประจำ เพราะใครที่เข้าพักก็จะเจอผีสองแม่ลูกนี้อยู่เสมอ เป็นที่เล่าขานกัน คนที่เจอก็จะขอย้ายห้องออกทันที มีแต่คุณยายนี่แหละที่อยู่ได้นานกว่าเพื่อนแล้ว คนเก่าแก่ของที่วัดบอก เมื่อคุณยายได้ทราบประวัติของวิญญาณสองแม่ลูกที่มาแล้ว ท่านก็มิได้กลัวแต่อย่างใด ท่านกลับยิ่งสงสารในชะตากรรม ที่สองวิญญาณนั้นได้ประสบมา แม้จะไม่ทราบว่าเสียชีวิตอย่างไร แต่ชะตากรรมนั้นช่างน่าสงสารยิ่งนัก ตั้งแต่นั้นมาคุณยายก็ภาวนาแผ่บุญกุศล ให้วิญญาณสองแม่ลูก เพื่อให้เขาได้รับส่วนบุญและหาหนทางไปเกิดใหม่ และสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นต่อไปได้ คุณยายได้พักอาศัยที่ห้องพักนั้นนานพอควร จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องกลับบ้าน จากนั้นก็ไม่ได้เห็นผีสองแม่ลูกนั้นอีกเลย เพราะยังไม่ได้เข้าไปจำศีลที่ห้องพักแห่งนั้นอีก จนจวบจนถึงปัจจุบันนี้ จึงได้แต่นำเรื่องนี้มาเล่าให้ลูกหลานฟัง เพื่อให้ได้ข้อคิดเตือนใจว่า จิตที่ยึดติดนั้นจะทำให้เราหลงวนเวียนในภพภูมิจนไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นแล้วเพื่อให้เราหลุดพ้นได้ จึงไม่ควรยึดติดอะไร ปล่อยวางบ้าง จึงจะพบทางหลุดพ้นได้นั่นเอง